อัปเดตข่าวนะคะ สองเรื่องเซอร์ไพรส์ที่อาจจะออกแนวขัดใจบลิงอย่างเราไปสักหน่อย คือจริงๆก็กำลังใจจดใจจ่อกับงานเพลงที่น้องลิซ่ากำลังจะไป featuring กันกับรุ่นพี่ในค่ายอย่างคุณพี่แทยังbigbangอยู่เหมือนกันนะคะ เห็นว่าจะมีการเปิดตัวเพลงที่ชื่อว่าชุง ในวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนที่จะถึงนี้ แต่ก็มีข่าวออกมาเพิ่มเติมนะคะว่าไม่มี MV ค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าจะมีเป็น performance video แทน คือน่าจะมาสไตล์เดียวกันกับเพลง Money นะ เป็นแนวพี่น้องร่วมค่ายเต้นกันทั้งเพลงนะคะ ใครที่รอดูอยู่ก็สรุปว่ามาเป็น performance video นะคะ ไม่ใช่ MV ก็เป็นแนวเพลง อาร์ แอนด์ บี Trap ค่ะ ซึ่งก็เตรียมจะถูกปล่อยในวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนที่จะถึงนี้เวลาประมาณ สี่โมงเย็นของไทยนะคะ ส่วนข่าวอีกข่าวหนึ่งค่ะ ก็มาจากสำนักข่าวนิวซีแลนด์ที่ถามคุณ Kieltutin ค่ะ เกี่ยวกับสัปดาห์ที่สอง ที่สาวๆแบ็คพิงค์จะขึ้นแสดงในงานโคเชล่าว่าจะเหมือนกับสัปดาห์แรกไหมนะคะ เขาก็ตอบประมาณว่าขึ้นอยู่กับจักรวาลอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็สัญญาณมันก็ไม่ค่อยดีนะ ฟังไม่ค่อยชัดค่ะ แล้วก็สุดท้ายเหมือนว่าจะตอบว่าปกติแล้วเนี่ยโชว์ของสัปดาห์ที่สองก็มักจะคล้ายๆกันกับของสัปดาห์แรก อืม จะบอกว่าไม่มีอะไรแตกต่างไปจากเดิมมากหรอคะ แต่ว่าการแสดงเดิมเนี่ยก็เรียกว่าสุดยอดแล้วนะ แต่ยังไงก็ตามค่ะ อาทิตย์นี้เนี่ยที่แบ็คพิงค์กำลังจะขึ้นแสดงนะคะ ก็ขอลุ้นสักหน่อยละกัน อยากจะเห็นชุดใหม่ๆของพวกเธอนะคะ ถ้าเปลี่ยนทั้งเซตทั้งชุดทุกชุดได้เนี่ยจะยิ่งดีมากๆเนาะ ก็ไม่ใช่ว่าชุดเก่าไม่ดีอะไรนะคะ แต่ว่าถ้าได้ชุดใหม่ด้วยเนี่ย บลิงก็คงจะกำไรอะเนาะ ได้ตื่นตาตื่นใจกับอะไรที่มันแปลกใหม่เพิ่มขึ้นอะนะคะ อ่ะ แอดก็อัปเดตข่าวสารนะมาเล่าสู่กันฟังแล้วกันค่ะ มีความเคลื่อนไหวนะคะ ประมาณนี้ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า